สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอ ที่ผมจะมาแชร์วิธีการเทรด Binary Option แบบง่ายๆนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ โดย วิธีการนี้นะครับ หลักการของมันเนี่ยก็คือเวลาที่ราคานะครับมันมาติดแนวรับแนวต้านอะไรเงี้ยนะครับ นะครับ มักจะเกิดการย้อนย้อนกลับเสมออะไรเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยติดแนวรับแนวต้านมักจะย้อนกลับเสมอนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ ถ้า เออนี่ทะลุกลับคืนเนาะ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเกิดการย้อนกลับเสมอ การแบบ วกไปวนมาอย่างเงี้ย เห็นไหม วนวนไปวนมาเสมอ เนี่ยนะครับ เนี่ย ติดปุ๊บ ย้อนกลับลงมาอะไรเงี้ยนะครับ รอเวลา ประมาณนี้นะครับ ก็ ตามวิธีการนี้ผมใช้กราฟประมาณแบบ สามสิบ วินาทีนะครับ ว่า เวลาที่ติดแล้วย้อนกลับเนี่ย มันก็จะมีเวลาเผื่ออีกสักแท่งของแท่งอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราเข้าที่มันก่อน ก่อนเวลาอะไรเงี้ย อ่า โอเค ก็ส่วนแนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับ วิธีการตีเนี่ย ก็ผมก็ใช้วิธีง่ายๆ ก็คือเอาจุดที่ อย่างเงี้ยครับ มีการ ทดสอบบ่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง อันนี้ลงมาตรงนี้สามนะครับ เราก็เลื่อนปรับมาตรงนี้ก็ได้ นะ อ่า นี่ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ปรับออกมาให้มันเป็นที่ปัจจุบันที่สุด ตอนนี้ปัจจุบันที่สุดอยู่ตรงนี้เนาะ ก็เลื่อนลงมาหน่อยก็ได้ นะครับ เหลื่อมๆได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือ อ่า เดี๋ยวดูวิธีเล่นก็จะรู้ว่าเออมันเหลื่อมก็พอได้นะครับ ตรงนี้สัมผัสสัมผัสก็เอามาดักรอด้านล่างนะ ถ้าขึ้นมาด้านบนถึงแถวนี้ แล้วก็ มีการเข้ามาทดสอบเส้นอย่างเงี้ย ก็จะ ก็จะเล่น เล่นสวนทาง กลับนะครับ ติดน้ำมันสวน ติดน้ำมันสวน เพราะเราไม่ได้ต้องการเป็นเทรนแบบ แบบยาวๆเนาะอันนี้ เราแค่เนี่ยแท่ง แท่งสองแท่งมันกลับ แล้วเราเข้าในจุดที่มันได้เปรียบ ก็สามารถชนะได้นะครับ อ่า โอเค ลองดู ลองดูเลยนะ อันนี้ทะลุลง ต้องรอ ต้องรอ นะครับ เดี๋ยวรอให้ ให้มันมาถึงนี่ หรือถ้ามันวกกลับอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็ต้องรอข้างบนนะ เพราะตอนนี้มันอยู่ใน ในกรอบนี้แล้ว คง คงต้องรอดูว่ามันออกทางไหนก่อนอะไรเงี้ยนะครับ แล้ว แล้วเราค่อยเล่น อีกทางหนึ่งนะครับ ก็ ระหว่างรอก็ดู ดูอดีตไปก่อนก็ได้ อย่างเงี้ย เวลาที่มันมีแนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับ มันมันก็มักจะติดติดบ่อยๆนะครับพวกเนี้ยติดบ่อยๆมีกรอบราคาแบบเนี้ยก็มักจะติดที่กรอบราคาบ่อยๆ อย่างเงี้ยทะลุลงมาแล้วก็เดี๋ยวก็รอข้างล่างเนี่ยนะครับ ข้างล่างนี้มันก็จะมี อ๋อช่วงนี้เป็น เป็นกรอบมันเลยนะงั้นตรงนี้มันกลับตัวได้ทุกที่ในนี้เลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรเราลองรอเส้นล่างถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะมาไม่ถึงก็ช่างมันปล่อยมันไปนะ มีตรงไหนเนี่ยตรงนี้รับตรงแถวนี้ก็จะต้านอย่างนี้นะ โอเคลองมาดูที่ปัจจุบันเนี่ยนะ เดี๋ยวลองดูว่า ถ้ามันลงมาถึง แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะเล่นวิธีง่ายๆแบบนี้เลย ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็อัตราการชนะจริงๆวิธีนี้ก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ต้องดูว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมาอย่างไง เวลาเวลาเล่นก็คือ รอมันเข้ามาทดสอบเส้นก่อนทดสอบเส้นปั๊บ เล่น เล่นสวนนะครับแถวอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าจุดที่อันตรายก็คือเวลาเนี่ยมาอย่างเงี้ยแล้วมัน มันทดสอบแล้วมันทะลุลงไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยทะลุลงไปเลยเกินเกินครึ่งแท่งนะ เกินครึ่งแท่ง อ่าอย่าอย่าไปเล่นสวนแค่นั้นเอง นอกนั้น นอกนั้นน่าจะได้หมดนะ เนี่ยทะลุมานิดเดียวเนี่ย แท่งข้างบนยังอีกยาวนะส่วนใหญ่สวน อันนี้ อ่าอันนี้ปรับมาพอดีกันมันก็เลยดูไม่ทะลุนะ อ่ามันเข้ามาทดสอบ ก็น่าก็น่าลองนะเดี๋ยวลองดูอย่างนี้นะครับรอกันแป๊บหนึ่ง นี่ก็เป็น วิธีที่ตอนแรกๆใช้เลยครับคิดง่ายๆแค่ แม่งติดต้านมันต้อง ต้องย้อนอะ ติดต้านมันต้องมีพัก ส่วนใหญ่ต้องมีพักอะไรเงี้ยถ้าเราเล่นเล่นในจุดที่ค่อนข้างจะได้เปรียบเช่นเราเล่นที่ แนวมันพอดีเลยอย่างเงี้ยครับได้เราจะ ได้เปรียบมาก มันมาแตะแนวนี้เล่นพอดีเลย ถ้าอันนี้มันทะลุขึ้นมาอย่างเงี้ย ดูแล้ว ทะลุแล้วติดติดไม่ไม่แบบไปต่ออะไรเงี้ยก็ ก็เล่นได้เล่นแถวนี้เล่นแถวแถวนี้อะไรเงี้ย ก็เอาที่แนวเป็นหลักก็ได้นะที่แนวเป็นหลัก อย่างเงี้ย ทะลุมาปั๊บแล้วก็เอาที่แนวเป็นหลัก ครับ เดี๋ยวลองดูนะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นที่ที่แนวเป็นหลักถ้าแตะ ถ้ามันลงมาปึ๊บแล้วก็มาแตะเดี๋ยวจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองดู เนี่ยข้อเสียของมันก็คือเราอาจจะต้องใช้เวลารอ มันรอแล้วบางคนแบบว่าทำให้แบบ จิตใจมันกระวนกระวายนะมันเล่นไม่ได้มันสมาธิ ไม่ดีรอไม่ได้นะ แต่จริงๆถ้าคนที่รอได้ผมว่าวิธี วิธีการแบบที่เราใช้ price action เนี่ยนะครับ การ อ่า action ของผมหมายความว่ามันกลับตัวเนี่ยนะครับมันทะลุ อ่ามันทะลุชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับเป็นการ action ของมันเลย บนเส้นแนวรับแนวต้านเนี่ย ก็ค่อนข้างได้ผลเหมือนกัน ติดอันนี้โดน ถ้าถ้าเล่นก็โดน โชคดีก็อาจจะไม่โดน แต่ทะลุขึ้นมาอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ก็ไม่น่าเล่นสวน รอดู อันนี้มันตีพรวดทะลุ ไม่เปลี่ยนเลยก็ก็สวนไม่ได้ อันเนี้ย อาจจะต้องดูแนวเก่า ยังไม่ถึงนะมันมันถึงตรงนี้ ผมว่าตรงนี้น่าจะแข็งกว่าเลยเอาตรงนี้น่าจะลงมาแตะได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่น อ่าไม่ได้ก็แค่ผิดหวังนะแต่ไม่เสียตังค์ก็ก็โอเคนะ เดี๋ยวรอดูให้มันถึงดีกว่า หลักการก็ง่ายๆเลยนะ อืมรอนานนะ เนี่ยครับ หรือแนวรับแนวต้านนี่อะไรจะตีแบบก็ได้นะครับก็คือตีเป็น แนวทะแยง อย่างนี้ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้นะ ทำเส้นขนานให้มันเป็น channel ก็ได้นะ ให้ทะลุลงมา ก็ขนานมันอีกที ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างเป๊ะนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเป๊ะนะ อ่า สมัยก่อนอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าสมัยนี้ก็ จริงๆ อธิบายไปสักหน่อยก็ได้นะระหว่างรอ อ่าอย่าง ที่มันเป๊ะเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วแบบคนเล่นคนเล่นพวกนี้ครับก็จะมีเป็นกลุ่มๆเนาะเล่นสั้นเล่นยาวเล่นนู่นนี่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งคนที่เล่น แล้ว ทำกำไรได้ คนที่เล่นแล้ว อ่าเป็นเป็น เล่นแล้วเสีย กลุ่มหนึ่งเล่นแล้วทำกำไรได้กลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ เล่นสั้นกลุ่มหนึ่งเล่นกลางเล่นยาวอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่คนกลุ่มพวกนี้มันก็จะมี พฤติกรรมแบบเดิมๆถูกไหมครับ อ่าเสียคนเสียถ้าไม่เปลี่ยนมันก็เสียแล้วเสียอีกเสียไปเรื่อยๆ แต่ว่าคนได้ใช้วิธีที่ได้ได้ละมีสัมผัสอย่างเงี้ยนะครับเล่นคอนะ เอาใกล้เส้นที่สุดนะครับ บางทีมันอาจจะน่าจะลงมาอีกได้นะ อ่า ถึงไหนละ <laughs> ถึงอ่าคนคนก็มีหลายกลุ่มเนาะพอคนหลายกลุ่มพวกนี้เขาเขาก็มีพฤติกรรมซ้ำๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้น มันก็จะมีการอ่าดักเล่นในจุดที่ จุดที่เขาคิดว่า มันใช่อะไรเงี้ยครับมันก็จะเกิดจุดพวกนั้นเนี่ยครับมันก็จะเกิด พฤติกรรม ไอ้ราคาพวกนี้ซ้ำๆเกิดขึ้นได้บ่อยๆ นะครับ อย่างเงี้ย จุดเนี้ยเขาดักเล่นมันก็จะเกิดพฤติกรรมราคาอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ไอ้ไอ้เส้นพวกนี้มันเลยใช้ได้นะครับมันเลยออกมาในลักษณะที่คล้ายๆเดิมออกมาในลักษณะที่เหมือนเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับ พวกแบบอ่า เนี่ย ทำกำไรตรงช่วงนี้ลงมาเท่านี้อย่างเงี้ย ครั้งต่อไปเขาทำกำไรตรงนี้ มันก็จะลงมาเท่าๆเดิมเขาก็ออกอะไรเงี้ย อ่า พวกเวลาเราตี channel อย่างเงี้ย เวลา อ่าแรงกระทำจากข้างนี้ลงมาข้างนี้หนึ่ง ประมาณไหนเนี่ย ถ้ามันทะลุลงไป มันก็จะประมาณเดิมอะไรเงี้ยนะ ทฤษฎีตรงนี้มันก็เลยใช้ได้ อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ พอ มันใช้ได้ เราก็ ไม่ไม่ต้องไป อะไรมากครับ เราก็แค่สังเกต จุดที่เราควรจะทำกำไรอย่างเงี้ย สัมผัสก็ลงเงี้ย ผมอาจจะเล่นช้า เล่นช้านะ เออ จริงๆต้องกดมันเมื่อกี้นะครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ เออ เนี่ย ต้องเล่นตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เล่นอีกทีได้ไหม ไม่เอานะ ช่างเถอะ <laughs> เสียก็เสีย ช่างมันนะ อ่า ประมาณเนี้ยครับ แบบเนี้ย อ่า น่าจะ อ่าตามทฤษฎีก็คือมันชนปุ๊บมันก็น่าจะต้านลงมา ต้านลงมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ยกเว้น อ่าพอมันทะลุแบบเต็มๆไปแล้วมันก็มันก็ไปอะไรเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็สมมุติไปอย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งตกใจนะ เวลามันยังไม่หมดนะก็รอดูให้เวลามันหมด อันนี้มันโยนไปทั้งแท่งเนาะอันนี้เราอาจจะแพ้ไปนะ คุยไปเล่นไปก็อย่างเงี้ยนะครับ ธรรมดา จริงๆถ้าถ้าได้จุดนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่า ถ้าได้จุด จุดนั้นเนี่ยมันมันพอได้ลุ้นนะ ก็คือเมื่อกี้เราเคยเป็นจุดนี้นะ อันนี้มันต่ำแล้วมันช้าไปนะ แต่ไม่เป็นไรครับ อ่าก็แค่ลุ้นนะครับแต่ก็แพ้อยู่ดี เออไม่เป็นไรนะผลก็เหมือนกัน อ่า อันนี้มันทดสอบอ๋อมีทดสอบเส้นนี้เส้น อ่า อ่าแล้วก็เตือนเตือนตรงนี้ด้วยนะครับก็คือลักษณะนี้นะครับ ลักษณะของการ อ่าถ้าเราจะตีตัว ได้แนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับอย่าใช้ อย่าใช้หลายๆแบบปนกันเยอะๆนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าใช้ channel ก็ใช้ channel ไปเลยได้ นะครับใช้เส้นแนวนอนใช้เส้นแนวนอนอย่างเดียวก็ได้นะ อ่า พอดีเมื่อกี้ เมื่อกี้ ทีทีแรกจะใช้เส้นแนวนอนอย่างเดียวเนาะแล้วก็พอดีเมื่อกี้มันมีเวลาว่างก็เลยบอกว่า อ่าแนวรับแนวต้านเราตีเป็น เป็นเฉียงเฉียงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ทำเป็น channel อย่างเงี้ยเนาะทำเป็นทำเป็นช่องนี้นะ เนี้ยเดี๋ยวสัมผัส ไม่ <laughs> อะไรเงี้ย เอ่อเดี๋ยวเราดูอ่านไม่ได้ละทีนี้มันกลับแล้วปล่อยมันกลับไปนะช่างมัน เนี่ยนะเนี่ยถ้าได้เล่นตรงนี้ก็ค่อนข้างชัวร์นะ ค่อนข้างมั่นใจว่าว่าจะชนะได้นะ ใช้อย่างเดียวนะครับถ้าแบบนี้เราจะใช้เส้นนอนก็ใช้เส้นนอนอย่างเดียวนะครับใช้เส้น อันนี้ก็ใช้เส้นนี้อย่างเดียวนะครับอย่าไป อย่าไปใช้ หลายๆอย่างเพราะว่าจริงๆมันได้ผลทั้งสองอย่างแหละแต่ว่า เวลาเราใช้เราจะสับสนนะครับเวลาที่มันอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้เราจะไม่รู้ว่ามันมัน เออแบบตรงนี้ใช้เส้นแนวนอนดีไหมหรือว่าจะยังไงอะไรเงี้ยนะ ก็ ให้ใช้มันอย่างเดียว นะจะดีกว่าอย่างเงี้ยแต่แนวนอนปุ๊บขอ อย่างเงี้ยครับ ก็ ลงแรงลงแรงนะมีสิทธิ์ที่จะโดนได้นะก็ แต่ถ้าเราเชื่อในวิธีการเราเราก็ต้องเล่นนะด้วยวิธีนี้ อ่า มันก็ย้อนจริงแหละครับแต่ไม่รู้จะย้อนให้เราชนะ ได้ไหมเพราะมันมีเวลากำหนดเนาะ ประมาณนี้นะครับ วิธีการง่ายๆผมลบอันนี้ก่อนนะจะได้ไม่ไม่เอามาใช้สับสนกัน จริงๆจริงใช้ได้ทั้งคู่นะครับรอให้มันมาแตะ เส้น เส้นตรง channel ก็ก็น่าจะมีย้อนกันนะ ถ้าย้อนแบบนี้ น่ากลัว ลองดู อ่าลักษณะวิธีการนี้เป็นแบบนี้ อ่า วิธีง่ายๆแบบนี้เลยเล่นกันง่ายๆทื่อๆแบบนี้เลย นะครับไม่ต้องอะไรซับซ้อนนะครับ ถ้า เอาไปทดสอบแล้วเก็บสถิติแล้วอะไรแล้วนะครับดูแล้วมันใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อาจจะใช้ เอาไปคำนวณพวก money management อ่า ว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ เอ่อเอาไป ดูว่า กำหนดแผนการเล่นของตัวเองเองแล้วกันนะครับว่า เราจะเราจะเล่นสมมติแบบเนี้ย ลงมาอย่างเดียวแบบเนี้ยเทรนลงแบบเนี้ยนะครับ เออเราเราจะไม่เล่นตอนที่มันแตะ ข้างล่างเราจะเล่นตอนที่มันแตะแนวต้าน อย่างเงี้ยแล้วให้มันลงไปต่อ ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับหรือแล้วแต่นะครับไปกำหนดแผนแต่ผมว่าหลักการตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็คือ เวลาติด เวลาที่ราคามันติดแนวต้านแนวรับแนวต้านพวกนี้ ราคามักจะพักตัวเสมอ งั้นเวลามันพักมันก็จะสวนทางเสมออะไรแบบนี้ครับ ลองลองเอาไปใช้ ลองเอาไปทดสอบกันดูได้นะครับ อ่า ถ้า ทดสอบแล้ว เหมาะกับตัวเองแล้วเอาไปทำกำไรได้ก็ก็เอาไปใช้นะครับ ผมว่า วิธีนี้ มันใช้ได้ทีเดียว เนาะ อ่าโอเค ไง วิดีโอแชร์วิธีการอันนี้นะครับก็สั้นๆเนาะ สั้นๆ แค่นี้แล้วกันนะครับโอเคยังไงก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกคนนะครับสวัสดีครับผม